สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เรื่องเครื่องรางของขลังนั้นมีอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน โดยเฉพาะเครื่องรางจากธรรมชาติ จะถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ของกายสิทธิ์ที่เหล่าเทพเทวาประทานมาให้ วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับเครื่องรางจากพืชที่คนสมัยก่อนเชื่อกันว่าเป็นของดีของวิเศษกันค่ะ หนึ่งคือพญาเล็บครุฑ พญาเล็บครุฑเป็นผลไม้มงคลขึ้นในป่าลึก มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว เชื่อกันว่าสามารถป้องกันคุณไสย แก้อาถรรพ์มนต์ดำ และจะมีอำนาจวาสนาดุจดั่งพญาครุฑ รับราชการดี ทำกิจการงานก็รุ่งเรือง เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้าน คนส่วนมากนิยมเรียกกันว่ากระจับเงินกระจับทอง คนโบราณจะนำใส่ตลับพลาสติกคล้องคอให้เด็กแรกเกิด ป้องกันไม่ให้เจ็บไข้จากสิ่งลี้ลับ ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่ง พญาเล็บครุฑจะมีอยู่สองสี สีดำคือตัวผู้ สีขาวคือตัวเมียค่ะ สอง ผลพระเจ้าห้าพระองค์ ถือเป็นของขลังที่มีพุทธคุณ โดดเด่นทางเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชคลาภและโภคทรัพย์อุดมสมบูรณ์ เสริมสิริมงคลและขจัดความชั่วร้ายต่างๆ ทำให้แคล้วคลาดจากอันตราย บางคนก็นำเมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์ไปเข้าพิธีปลุกเสกเพื่อเพิ่มอิทธิฤทธิ์ในทางอยู่ยงคงกระพันด้วย บางครั้งก็มีการใช้เมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์เป็นเครื่องรางของขลังคู่กับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ ผลของพระเจ้าห้าพระองค์มีลักษณะเป็นวงกลม ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทเล็กน้อย เป็นเมล็ดแห้งตัน มีร่องขรุขระ ผิวเปลือกนูน ลักษณะคล้ายองค์พระพุทธรูป หรือพระเครื่องห้าร่อง หันพระเศียรชนกันตรงที่ศูนย์กลาง จึงเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ สาม รุทรักษะ หรือเรียกว่าน้ำตาพระศิวะ โดยลูกไม้นี้มีตำนานเล่าว่า เมื่อพระศิวะทรงเห็นความทุกข์ยากของเหล่ามนุษย์บนโลก น้ำตาของพระองค์ก็หยดลงมาบนพื้นโลก และเมื่อหยดถึงพื้นดินก็เกิดเป็นต้นไม้ขึ้น พระศิวะจึงได้อำนวยพรให้ต้นไม้นั้น โดยให้ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล และตั้งชื่อให้ว่าต้นรุทรักษะ และอำนวยพรให้แก่มนุษย์ที่ได้นำเมล็ดรุทรักษะไปประดับ หรือสวมใส่ด้วยความเคารพ ด้วยความเชื่อที่ว่าจะช่วยรักษาสุขภาพให้ดีและแข็งแรง ส่งเสริมเรื่องงานและความรักให้ราบรื่น สำเร็จได้ เครื่องรางชนิดนี้มีรูปลักษณะคล้ายกับเมล็ดพุทรา โดยจะนิยมนำมาร้อยร่วมกับหินทิเบต คุณสมบัติของรุทรักษะที่ผ่านพิธีกรรมมาแล้ว หรือจากการสวดบูชาพระศิวะก่อนนำเมล็ดรุทรักษะมาสวมใส่นั้น จะมีคุณสมบัติดังนี้คือ จะใช้ป้องกันคุณไสย ภูตผีปีศาจมิให้มารบกวนรังควาน เมื่อผู้สวมใส่เสียชีวิตลง จะไม่ถูกยมทูตจับดวงวิญญาณไปรับความทรมานในนรก จะลดการเสียน้ำตาอันเกิดจากความทุกข์ จะมีสุขภาพแข็งแรง รักษาโรคร้ายให้ทุเลาลงได้ และป้องกันบรรเทาโชคร้ายจากนพเคราะห์ที่จรมาทำร้ายเจ้าชะตาได้ สี่ แก่นมะขาม ของดีวิเศษในตัวเองที่หาได้ยากยิ่ง หากเป็นต้นที่ถูกฟ้าผ่า ยืนต้นตายพราย ยิ่งมีความขลัง บุรพาจารย์ท่านจัดให้อยู่ในจำพวกของทนสิทธิ์ชนิดหนึ่ง จากคำบอกเล่าของผู้แก่ผู้เฒ่านะคะ บอกว่าต้นมะขามหนึ่งร้อยต้นเนี่ยจะมีแก่นสักหนึ่งต้น สำหรับแก่นมะขามจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ ก็คือแบบแก่นเต็ม กับแบบโปร่งฟ้า มะขามโปร่งฟ้าคือไม้มะขามที่แก่นตรงกลางผุกร่อนเหลือแต่ส่วนเนื้อขาวๆ และเพื่อความอยู่รอดของต้นมะขาม จึงต้องสร้างสารบางอย่าง เพื่อทำให้เนื้อที่อยู่มีความแข็งแรงทนทาน แทนแก่นเก่าที่ผุพังไป เพื่อพยุงลำต้นให้มีชีวิตต่อไป จึงทำให้เนื้อส่วนนั้นกลายจากสีขาวมาเป็นสีน้ำตาลไหม้ โบราณว่าไว้ว่า แก่นมะขามหรือว่ามะขามโปร่งฟ้าเนี่ยถือเป็นของทนสิทธิ์ตามธรรมชาติ มักจะถูกนำไปทำเป็นเครื่องรางของขลัง หรือแกะเป็นพระ อานุภาพของแก่นมะขามจะเด่นทางด้านป้องกันภัยจากสัตว์ร้าย ภูตผีและอาถรรพ์ต่างๆ เป็นสุดยอดเมตตาค้าขาย เสริมดวงให้ร่ำรวยโชคลาภ ห้า ไม้งิ้วดำ อานุภาพไม้พญางิ้วดำนั้นเป็นเหมือนดั่งต้นไม้ที่เหล่าเทวดาได้ประทานลงมาให้ ตัวไม้จะออกสีดำทั้งหมด หากมีแซมไม้ ลายไม้จะต้องออกเป็นสีชมพู ตามความเชื่อของเรื่องลึกลับ ไสยศาสตร์ คนเล่นของ เล่ากันว่าต้นงิ้วดำนั้นเป็นต้นไม้วิเศษ มีเทพธิดารักษา ต้นไม้พญางิ้วดำนี้จะเกิดยืนต้นอยู่ในป่าลึก โดยเฉพาะป่าที่มีอาถรรพ์เร้นลับ ยากที่มนุษย์จะเข้าไปถึงได้ง่ายๆ เนื้อไม้จะมีสีดำสนิทและแข็งแกร่งมาก โบราณอาจารย์เล่าว่าหลายร้อยปีจึงจะเกิดขึ้นมาสักต้นหนึ่ง จัดเป็นของทนสิทธิ์วิเศษชั้นดีชนิดหนึ่ง เมื่อถึงเวลาอันควร เทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาดูแล จะพลีต้นยืนตายพราย ทิ้งไว้ให้ผู้มีบุญบารมี นำไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนา ยิ่งหากกลายสภาพเป็นหินหรือคด ยิ่งมีอานุภาพแรงกล้าเป็นทวีคูณ ใครที่บูชาอยู่อย่างศรัทธานั้น ไม้พญางิ้วดำจะทำให้เกิดสำเร็จในทุกความปรารถนาที่เป็นสิ่งดี นำพาแต่ความเจริญความโชคดีมาให้ผู้ครอบครอง ดีเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพัน แคล้วคลาด โชคลาภเมตตามหานิยม ป้องกันคุณไสยมนต์ดำได้สารพัด เหมาะสำหรับทำเป็นลูกประคำของคอ มีดหมอ ดาบ ไว้สำหรับล้างอาถรรพ์มนต์ดำ หรือเอาไว้ปราบผีวิญญาณร้ายที่เข้าสิงสู่คนได้ดีนัก ความเชื่อเหล่านี้มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้ว และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ